ผู้กำกับจอห์นวิกยืนยัน จอห์นวิกภาค ห้า จะยังคงเน้นความสมจริง แต่ยังไร้กำหนดฉาย แฟนๆ จอห์นวิกที่กำลังตั้งตารอภาคต่อไปเตรียมเฮได้เลยค่ะ เพราะเชสตาเฮลสกี้ผู้กำกับแฟรนไชส์นักฆ่าสุดเดือด ได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าของ John Wick 5 โดยยืนยันว่าภาคนี้จะเน้นความสมจริงมากขึ้น และจะไม่ทำให้หนังเวอร์จนเกินไปอย่างแน่นอน แม้จะยังไม่มีกำหนดการที่ชัดเจน แต่สตาร์เฮลสกี้ก็ยอมรับค่ะ ว่าการพัฒนาบทภาค ห้า นั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายไม่น้อย ผมจะไม่โกหกคุณนะ มันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวอยู่เหมือนกัน ผมกับมือเขียนบทกำลังเขียนภาค ห้า อยู่ด้วยกัน เรามีเรื่องราวดีๆอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่ามันเจ๋งดี นอกจากนี้ สตาร์เฮลสกี้ยังเผยถึงกระบวนการทำงานว่า เมื่อเรามีบทหนังไปแล้ว ห้าสิบ หน้า และถ้าเรารู้สึกว่ามันใช่ เราก็จะพาคีอานู รีฟมาทำงานด้วยกัน ดูสิ ดูเหมือนว่าทุกคนต้องการมัน มันเป็นเรื่องของการที่เราจะทำมันให้สำเร็จหรือเปล่า เรากำลังดำเนินการอย่างจริงจัง มันก็แค่ว่ามันจะน่าพอใจหรือเปล่า นอกจากนี้ทางสตูดิโอผู้สร้างเองก็สร้างความกระตือรือร้นอย่างเต็มที่ที่จะให้ภาค ห้า เกิดขึ้นจริง ทางสตูดิโอคงอยากให้มันเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนในสักวันหนึ่ง พวกเขาทำได้ดีมาก และขอให้เราพยายามอย่างเต็มที่ และเราก็มีไอเดียดีๆ สองสาม อย่าง และดูเหมือนค่ะ ว่าเราอาจจะต้องรอกันอีกสักพัก แต่การที่ผู้กำกับออกมายืนยันว่าภาคต่อไปยังคงจะรักษาเอกลักษณ์ความสมจริงของแฟรนไชส์นี้ไว้ได้ พร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจ ก็น่าจะทำให้การรอคอยของแฟนๆ คุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ